สวัสดีครับ ผมโอ๊ต Pixiu Watch หากท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลนาฬิกาเพิ่มเติม หรือว่าต้องการซื้อหรือขายนาฬิกาให้กับเรา สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่แฟนเพจ Facebook Instagram เว็บไซต์ หรือว่า Line Official จากลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับผม วันนี้เรามาอยู่กับอีกหนึ่งนาฬิกา Pocket Watch ที่โดน redesign ใหม่เนี่ยขึ้นมาให้มันเป็นนาฬิกาข้อมือครับ ซึ่งตัวเนี้ยถือว่าเป็นตัว Breguet ที่มีดีไซน์มาจาก Pocket Watch ที่มีประวัติที่น่าสนใจแล้วก็ยาวนานมากๆครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวนี้เป็น Pocket Watch ที่ ตัวนี้เป็น Pocket Watch ที่มีทรงแบบนี้เลย แค่เติมขาขึ้นมาจากนาฬิกาสมัยก่อนให้เป็นนาฬิกาข้อมือในปัจจุบันเนี่ยมีแค่การเติมขา แต่ด้วยดีไซน์ทุกอย่างทั้ง element ต่างๆ บนหน้าปัดเนี่ย ยังคงความเป็น Pocket Watch ในสมัย 1790 ครับ ซึ่งเป็นยุคที่เป็นยุคสงครามของประเทศฝรั่งเศสครับ แล้วก็โจทย์ของการออกแบบ Pocket Watch ในสมัยนั้นเนี่ยซึ่งให้ได้มาซึ่งความเป็น iconic ของตัว Breguet ตัวนี้เนี่ยคือเขาต้องการลดทอนสิ่งต่างๆ ที่อยู่บนในตัวเรือนทั้ง Mechanical แล้วก็ตัวหน้าปัดเนี่ยเพื่อ ให้นาฬิกาที่มี cost ที่ถูกลง แล้วก็สามารถ จำหน่ายให้กับคนทั่วไปที่มีกำลังซื้อที่น้อยเนี่ยในสมัยนั้นได้อย่างง่ายดายมากขึ้นครับ ซึ่งโดยโจทย์ตรงนี้ทำให้ได้ Iconic Watch แล้วก็เป็น Pocket Watch Skeleton ในยุคนั้นที่ถือว่าไม่มีใครทำเหมือนแบบนี้ได้อีกแล้วครับ ตัวนั้นก็คือ Breguet Tradition ในรหัส 7027 ครับผม ซึ่งตัวนี้เปิดตัวขึ้นมาในปี 2005 ในไซส์ 37 มิล แล้วก็ปี 2010 เนี่ยเขาเปิดตัวเป็นรหัส 7057 ในไซส์ 40.5 มิลลิเมตรครับผม ตัวนี้เนี่ยคือเป็นหนึ่งใน Breguet ที่โอ๊ตมองว่าเขาตัดสินใจได้ถูกต้องที่สุดที่ทำตัวนี้ Re-edition ขึ้นมาเป็นนาฬิกาข้อมือครับ เพราะว่า Breguet เนี่ยเป็นตัวที่จริงๆนาฬิกา skeleton เขาทำออกมาได้ค่อนข้างสวยอยู่แล้ว เพราะว่าการฝีมือทำงานขัดแต่ง ทุกอย่างเนี่ยเขาทำได้สวย แต่ว่าดีไซน์ในการทำ skeleton เนี่ยครับแต่ละแบรนด์เนี่ยจะมีทุกแบรนด์จะมี skeleton หมด แต่ว่าแบรนด์ที่มี skeleton เป็น iconic แล้วก็เป็นประวัติศาสตร์ที่ยาวนานเนี่ยมีน้อยมากครับ ซึ่ง Breguet ก็เลือกตัวนี้ขึ้นมาครับ ซึ่งถือว่าทำออกมาได้ไซส์ ทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆครับ ตัวนี้ไซส์จะอยู่ที่ 38.5 มิลลิเมตรครับ แล้วก็ความยาวของตัวขาถึงขาเนี่ยจะอยู่ที่ 46 มิลลิเมตรครับ ซึ่งตัวไซส์เนี่ยคือเขาใช้เป็นตัวเคสเนี่ยเขาใช้เป็นลักษณะที่เป็นความกลมเหมือนตัว Pocket Watch ในสมัยก่อนครับ แต่ว่ามีการต่อขาเพิ่มขึ้นมา ซึ่งทำให้เวลาขึ้นข้อแล้วเนี่ยเราจะได้ feeling ของนาฬิกา Pocket Watch อยู่ มีความวินเทจอยู่ แต่ว่าด้วยขาที่มีความเป็นเรขาคณิตตัดกับตัวเรือนกลมเนี่ยทำให้ได้ ดีไซน์เหมือนในยุคแบบ Art Deco ซึ่งเป็นยุคสมัยใหม่ แล้วก็ มีความลงตัวมากขึ้นครับ ข้อมือโอ๊ตอยู่ที่ 6.2 นิ้วเนี่ยคือไซส์นี้ถือว่าเป็นไซส์ที่น่ารักมากๆสำหรับข้อมือคนไทย แล้วก็ข้อมือโอ๊ตด้วยครับ ซึ่งขาเนี่ยก็จะอยู่ใน range ของช่วงประมาณ42 มิลลิเมตรซึ่งใส่ยังไงก็ไม่กางข้อมือครับ ต่อให้ข้อมือประมาณ 6 นิ้ว หรือว่า ต่ำกว่า 6 นิ้ว 2-3 มิลก็ยังใส่ตัวนี้ได้อย่างสวยงามครับผม แต่สำหรับพี่ที่ข้อมือใหญ่กว่า 6.5 เนี่ยโอ๊ตแนะนำเป็นไซส์ 7057 ซึ่งเป็น 40 มิลจะดีกว่าครับ ตัวนี้เนี่ยวัสดุเป็น white gold ครับ ซึ่งเขาใช้เฉดสีต่างๆบนตัวเรือนเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีมาก เขาพยายามคุมโทนของวัสดุต่างๆ ทั้งตัวแท่นเครื่องที่เป็นทองเหลือง แต่ว่าทำสีออกมาเป็น ทำผิวสัมผัสเป็น sand brush แล้วก็ทำเป็นตัวสีดำ ส่วนตัวจักรกอกเนี่ยปกติแล้วเราเห็นจักรกอกเป็นสีเหลืองหรือสีทองตลอดเวลาเขาก็ใช้เป็นสีเดียวกับตัวแท่นเครื่องด้านในคือเป็นสีเทาทั้งหมดคุมโทนออกมาได้อย่างสวยงามเพื่อลงตัวให้เข้ากับวัสดุที่เป็น white gold ครับ การเก็บงานบนหน้าปัดเนี่ยวัสดุหน้าปัดเขาก็จะใช้เป็นตัวแผ่นที่ ลงแลกเกอร์สีดำเงาตรงกลางแกะลายเป็น guilloché ครับ การเลือกใช้สีของบริเวณเข็มเนี่ยจะเป็นเข็มสีเข็ม Breguet ซึ่งเป็น unique ของเขาอยู่แล้ว แต่ว่าเขาใช้เป็นเข็มสีเงินเข้ากับตัวบริเวณหลักด้วยซึ่งเป็นสีเงินด้วยกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาอยู่บนหน้าปัดเนี่ยสีตรงนี้จะดูออกมาชัดเจน แล้วก็สามารถอ่านค่าได้อย่างง่ายแม้หน้าปัดจะเล็กก็ตามครับ การอ่านค่าสเกลของตัวนี้จะมีอยู่2จุดครับ คือ1แรกคือชั่วโมงและนาทีแน่นอนว่าเราเห็นอยู่แล้ว วินาทีเนี่ยเราไม่ต้องดูครับ เพราะว่าเฟืองที่อยู่ด้านล่างที่รับช่วงมาจากตัวจักรกอกเนี่ยเขาจะหมุนตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่านาฬิกาทำงาน หลักวินาทีเนี่ยอยู่บริเวณตรงนี้ครับ เพราะว่านี่คือ ตัวแกนตัวเฟืองที่มีหน้าที่ในการขับเคลื่อนเปลี่ยนแปลงตัวหลักวินาทีให้กลายเป็นหลักนาทีครับผม ส่วนที่2เนี่ยจะไม่ใช่ส่วนที่บอกเวลาแต่เป็นส่วนบอก power reserve ซึ่งอยู่บริเวณเลข 10 ถึง 11 ครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันเป็น Cal 507 ครับผม เป็น in-house caliber แล้วก็เก็บพลังงานได้ถึง 50 ชั่วโมงด้วยกันครับ ความน่ารักของตัวนี้คือการบอก power reserve เนี่ยจะอยู่ 2 ฝั่งเลยครับ คือส่วนที่อยู่ด้านหน้าด้วย ซึ่งจะมีเข็มที่เป็นเข็มยาวเรียว แล้วก็สีขาวครับผม ซึ่งเห็นชัดเลยครับว่าเราสามารถอ่านค่าได้อย่างง่ายดายถึงแม้ว่าแผ่นด้านล่างจะเป็นสีดำก็ตามครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่อยู่ด้านหลังเนี่ยเขาจะมีชุดเฟืองตัวเดียวกันที่มีหน้าที่ในการอ่านค่าของ power reserve ที่ดึงออกมาจากกระปุกรางที่อยู่ตรงกลางพอดีเป๊ะนะครับ ตัวเข็มที่มีลักษณะเป็นกรวยตรงนี้จะมีหน้าที่เป็น indicator ในการบอก power reserve ด้วย เพราะว่าตรงปลายตรงนี้ที่มีลักษณะเป็นสามเหลี่ยมเนี่ยเขาจะชี้ไปบริเวณตัวสเกลเล็กๆสีทองตรงนี้ครับ ซึ่งเป็นสเกลของตัว power reserve ครับ การขัดแต่งด้านหลังของตัวเครื่องนะก็จะเหมือนกับด้านหน้าครับ ซึ่งเป็นตัว จริงๆแล้วมันเป็นแผ่นทองเหลือง แล้วก็ทำลาย sunbrush ลงสีดำ การขัดแต่งลายทุกอย่างไม่ได้ไม่มีการพัฒนามาจากตัว Pocket Watch ครับ การพัฒนาตัวเนี้ยเขาก็พัฒนาขึ้น การเก็บเหลี่ยมมุมขอบสันต่างๆ ที่เป็นตัวชิ้นงานต่อจากส่วนที่เป็นด้านจากการยิงทรายมาเป็นส่วนด้านข้างเนี่ยเขาก็มีการเก็บสันที่เป็นส่วนเฉียง แล้วก็มีการขัดเงาทุกชิ้นครับ เพื่อให้ได้มาซึ่งความคมชัดของชิ้นแต่ละชิ้น แล้วก็เป็นเสน่ห์ของตัวนี้ครับ ตรงที่ว่าเราเห็นชิ้นแต่ละชิ้นเนี่ยลอยออกจากกัน แต่ว่าโดนประกอบด้วยแท่นเครื่องกลายเป็นนาฬิกาเรือนเดียว ที่มีชิ้นส่วนต่างๆ ประกอบกันอย่างชัดเจนครับ ก็ถือว่าเป็นนาฬิกาที่น่าประทับใจมาก ๆ จากแบรนด์ Breguet อีกตัวหนึ่งครับ ซึ่ง Swatch Group เนี่ยปกติแล้วเขาจะทำออกมาทำนาฬิกาออกมาได้แบบค่อนข้างดู ไม่ได้อยู่ใน range ที่แพงมาก แต่ว่า Breguet เนี่ยถือว่าเป็นตัวชูโรงอีกตัวหนึ่งของจากกลุ่ม Swatch Group ซึ่งก็เป็น Historic Brand ที่สำคัญที่สุด เพราะว่าตัว Breguet เขาเนี่ยถือว่าเป็นผู้ที่ผลิตนวัตกรรมนาฬิกาเยอะที่สุดในโลกด้วยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่ต้องการหานาฬิกาที่มีความเป็น dress watch skeleton แล้วก็ได้ความเป็น historic brand นาฬิกาที่สมเหตุสมผลแล้วก็ไม่แพงมากนะครับโอ๊ตแนะนำตัว Tradition ตัวนี้เป็น choice อีก choice หนึ่งให้พี่ได้เลือกกันครับสำหรับพี่ต้องการสอบถามข้อมูลนาฬิกาเพิ่มเติมหรือว่าต้องการซื้อหรือขายนาฬิกาให้กับโอ๊ตเนี่ยติดต่อเข้ามาได้ที่แฟนเพจ Facebook Instagram เว็บไซต์หรือว่า Line Official จากลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับผมสำหรับพี่ที่ต้องการให้โอ๊ตหานาฬิกาสวยๆดีๆ หายากหายาก แล้วก็สนใจตัวไหนเนี่ยอยากให้โอ๊ตรีวิวสามารถคอมเมนต์เข้ามา แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ Subscribe Channel Pixiu Review ด้วยครับผม ขอบคุณครับ